โสติเตโหตุสัพพทาสวัสดีทุกคนทุกท่านนะครับ พบกับผมพี่มหาพารวยผมมหาเชอครับผมสำหรับคลิปนี้อาจจะยาวหน่อยนะครับ เพราะว่า ถ้า เรามาดูบ้านเนาะมาดูที่เราจะต้องใช้เงินก้อนใหญ่พอสมควร ผมก็อยากจะให้เห็นแบบชัดๆทุกด้านทุกมุมทุกรายละเอียดนะครับผมเพราะฉะนั้นอาจจะยาวหน่อยแต่สำหรับท่านใดที่สนจิตสนใจดูให้จบนะครับ บ้านหลังนี้เนี่ยคือจะพูดตรงๆว่า ขอขออนุญาตใช้แบบซาวด์แทร็กนะครับก็ว่าตรงๆเลยว่าถ้า ถ้าไม่ได้มีภาระนะผมอยากเก็บไว้เองเลยเพราะว่า มันผมมาที่นี่ประมาณสี่ห้าครั้งแล้วทุกครั้งที่มารู้สึกแบบรู้สึกดีมากกับบ้านหลังนี้นะครับรู้สึกมีความสุขเพราะว่าทุกอย่างมันโอเค แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยอยากจะบอกว่า ถ้าเราซื้อบ้านหลังนึงเนี่ย บ้านเนี่ยมันจะกลายเป็นอ่าเรียกว่าเป็นหนี้สินครับผมเพราะว่าเรากว่าจะผ่อนหมดกว่าจะอะไรเนี่ยมัน มัน ต้นทบดอกนะครับดอกทบต้นเนี่ยมันมันราคามันสูงแล้วก็ใช้หนี้ประมาณสักสามสิบสี่สิบปี แต่ว่าถ้าสมมุติว่าบ้านหลังไหนที่เราสามารถต่อยอดได้เนี่ย มันจะอ่ามันจะกลายเป็นทรัพย์สินครับไม่ใช่หนี้สิน แล้วก็บ้านหลังเนี้ยผมว่ามันสามารถต่อยอดได้นะครับ ทำไมมาดูนี่ครับผม ผมมาดูได้เลย บ้านหลังนี้นะครับอ่าอยู่ติดถนนเรียกว่าเป็นถนนลาดยางครับผม บรรยากาศด้านหน้าเป็นแบบนี้ขวามือ ขวามือตรงนั้นเป็นโรงเรียนครับผมเดี๋ยวกล้องเราจะซูมดูนะครับซูมไปดูจะเห็นอ่า ที่เป็นรั้วๆสีๆนะครับเป็นรั้วๆโรงเรียนนะครับ อ่าเห็นอยู่เนาะเป็นรั้วๆโรงเรียนแล้วก็โรงเรียนนี้เป็นโรงเรียนใหญ่ครับสามชุมชนชุมชนช้างช้างแก้วชุมชนบ้านเปือยแล้วก็ชุมชนทานตะวันนะครับ แล้วก็ ตรงนี้ทำเลอยู่ตรงนี้ห่างจากอำเภอเมืองอำเภอสว่างแดนดินอยู่สี่กิโลนะครับถ้าสมมุติว่าใครจะเข้าในเมืองก็ประมาณสี่กิโล อ่า นะครับไปทางนู้นนะครับสว่างแดนดินแล้วที่แปลงนี้ติดถนนสองด้านครับติดถนนสองด้านก็คือด้านหนึ่งก็คือฝั่งตรงนี้แหละฝั่งถนนลาดยางอ่ะถนนดำอ่ะบ้านพี่อีสานเอิ้นว่าถนนดำเนาะ อีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็นถนน อ่าถนนคอนกรีตเข้าไปข้างในเนาะ ก็เป็นมีบ้านคนอยู่ข้างข้างข้างหลังแหละครับ มันก็เป็นทางสาธารณะมันมันดียังไง มันดีตรงที่มันทำให้ราคาที่ดินของเราอ่ะมันสูงขึ้นถ้าติดถนนสองด้านเนี่ยมันจะทำให้ราคาที่ดินมันสูงขึ้น แล้วมีรั้วรอบขอบชิด รั้วแบบนี้ครับผมเนี่ยครับกำแพงแบบนี้ ธนาคารประเมินให้นะครับ ธนาคารประเมินราคาให้ด้วยแล้วรั้วรอบขอบชิดแบบนี้มาดูครับผม นี่ เป็นเป็นรั้วเป็นรั้วเหล็กนะครับเป็นรั้วเหล็ก เป็นรั้วเหล็กแล้วก็เนี่ยดูกำแพงฝั่งนู้นครับผม ต้องดูละเอียดกันหน่อยเนาะ เนี่ยเป็นกำแพงแบบนี้ธนาคารประเมินราคาให้นะครับ ธนาคารประเมินราคาให้อันนี้คืออะไร สายสีเหลืองๆนี่คือ ผมวัด ผมวัดให้ดู อันนี้คือตลับเมตรครับผม วัดจากฝั่งนู้นจนถึงฝั่งนี้ สิบเก้า เมตรนะครับ ด้านหน้าเนี่ย สิบเก้า เมตร นะครับ แล้วบ้านนี่ครับสองชั้น สองชั้นนี่เลย เดี๋ยวเราจะไป อ่า ก่อนจะดูดูในบ้าน ดูก่อนว่าทำเลตรงนี้เนี่ย มันจะ อ่า เปลี่ยนจากหนี้สินกลายเป็นทรัพย์สินได้อย่างไร เราดูตรงนี้ครับผม พื้นที่ทั้งหมด หนึ่งร้อยสิบ ตารางวาเนาะ ฝั่งนี้จะเป็นบ้าน ส่วนฝั่งนี้เป็นพื้นที่ว่างเปล่า เราสามารถที่จะสร้างหอพักได้ เราสามารถที่จะปรับปรุงเป็นร้าน ร้านโชห่วยได้ ร้านโชห่วยดังๆก็มีครับ ที่เป็นแฟรนไชส์ก็มีครับ อ่า จะเป็นอะไรนั้นก็แล้วแต่ท่านผู้ชมอยากจะทำเนาะ อาจจะเป็นร้านหมูกระทะก็ได้ ร้านหมูกระทะนี่ทำได้เลยครับ บรรยากาศเนี่ยครับ เชิญเชิญเข้ามาดูทางนี้ อันนี้เป็นเสาปูนครับผม เสาปูน หลังคาเนี่ยทำใหม่ครับ หลังคาเนี่ย เป็นสันไทยแล้วก็เป็นเหล็กเพิ่งทำใหม่ๆเนาะ ถ้าทำอย่างนี้ก็หมดเป็นแสนนะ อันนี้ทำให้ฟรีเลย ตรงนี้เป็นบ่อกบบ่อปลาเจ้าของเจ้าของเดิมน่ะ อ่า เลี้ยงกบเลี้ยงปลาเลี้ยงสารพัดเลยครับ ก็เลยทำบ่อแบบนี้ เราไม่ทุบ เพราะว่าให้เจ้าของใหม่ตัดสินใจว่าอยากจะเอาไว้หรือไม่เอา เอออยากจะทุบเราทำให้ ส่วนตรงนี้นะครับ ที่ผมว่าเนี่ย ตรงนี้กว้างมาก กว้างมาก ถ้าสมมุติ สมมุตินะครับ สมมุติถ้าเราทุบออกแล้วจัดเป็นสวน สุดยอดเลยครับ รั้วรอบขอบชิดอยู่ในบ้านจัดเป็นสวน ตรงนี้ทุบออกให้หมดนะ ตรงนี้คืออะไร ตรงนี้มาดูครับ ตรงนี้คือครัวครับ ครัวของชาวบ้าน ตรงนี้จะเป็นครัว ทำครัว มีเตา มีเตา เออแล้วมีห้องน้ำอยู่ด้านนอก มีเตา ทีนี้รถจอดได้กี่คัน ดูครับ มาดูบริเวณหน้ารถครับผม ผมยังวิ่งมาไม่สุดนะครับ ถ้าวิ่งสุดนี่คือสุดขอบบ้าน ติดเพื่อนบ้านด้วย นี่ ข้างบ้านก็จะประมาณนี้ครับ ข้างบ้านมีพื้นที่อีกประมาณสักเมตร เมตรกว่าๆครับผม นี่รถหนึ่งคันจอด รถสองคัน คันที่สอง <laughs> จอดได้อีกสอง เสียบหัวหัวไปนู่นได้อีกคันที่สาม เออเสียบหัวไปนู่นได้อีกคันที่สี่ อยากจะมีรถสักสี่ห้าคันก็เรามาดูฝั่งนี้ครับผม ฝั่งนี้ <laughs> ถ้าจอดรถดีๆนะครับ ถ้าจอดรถดีๆกล้องมาทางนี้ครับ กล้องมาทางนี้ ถ้าถ้าจอดรถดีๆอ่ะ จอดคู่กันได้อีกนะครับ จอดคู่กันได้อีก เป็นสองคันนะ สอง สี่ หก จอดรถได้หกคันครับ ถ้าถ้ารถกระบะนะครับ เป็นรถกระบะ นี่ พื้นที่กว้างมากครับ พื้นที่ใช้สอยกว้างมาก อ่าโอเคครับ เดี๋ยวเราไปดูในบ้านกัน มาเลยครับ มาเบิ้งในบ้าน อ่า อันนี้ก็เป็นประตูนะครับ เออ เราจะเปิดออกมาแบบนี้ ดูครับผมในบ้าน ในบ้านจะเป็นแบบนี้ อ่าเจ้าของเดิมย้ายออกไปประมาณสัก สี่เดือนครับ สี่ห้าเดือน ข้างในบ้านจะเป็นแบบนี้เสาปูน มาครับ มาดูฝั่งนี้ครับ มาดูฝั่งนี้ เออเราจะเห็นว่าด้านบนนะ ดูด้านบน เครื่องไม้ด้านบนนี่จะ เหลี่ยมยังคมอยู่เลยนะครับ เหลี่ยมคมอยู่เลย อาจจะมีปลวกบ้าง เป็นบางจุด เราสามารถ ที่จะฉีดยาได้นะครับ อ่ะนี่ เหลี่ยมยังคมอยู่เลยครับ ดูด้านบนเนาะมาดูครับมาดู มาดูใกล้ๆเนาะ ดูด้านบน นี่ครับ เหลี่ยมเครื่องไม้ยังยังคมอยู่เลยอ่ะ ฝั่งนี้ก็จะเป็น อ่า ไม่มีหน้าต่าง แล้วก็ ฝั่งทางทิศตะวันตกครับทางทิศตะวันตกเราจะปิดกั้นไม่ให้แสงเข้าเลยความร้อนจะเข้าทางนี้ ทีนี้มาดูครับ ตรงนี้ก็จะเป็นส่วนที่ต่อเติมนะครับส่วนที่ต่อเติม เดินมาเลยครับ ส่วนต่อเติมก็จะเป็นตรงนี้นะครับซึ่ง เจ้าของบ้านเดิมเขาค้าขายก็จะเก็บของไว้ในห้องนี้เนาะ ถ้าเรามาอยู่เรามาทำเราก็ สามารถที่จะ ใช้ค้าขายได้เหมือนกันเก็บของนี่ เออนี่อะไรครับ นี่ก็น่าจะเป็นโตเกียวเนาะ <laughs> ขายโตเกียวอือนี่เป็นห้องน้ำครับผม ห้องน้ำ ยังใช้ได้นะครับยังใช้ได้อาจจะ อาจจะอ่าสภาพตามสภาพนี่แหละครับผมไม่มีคนอยู่เนาะตอนนี้เนาะ อ่ะเดินมาดูด้านบนทีนี้เราไปดูด้านบน สิ่งที่ต้องทำใหม่เลยตอนนี้ก็คือไฟนะครับเดี๋ยวเราเราแถมให้ฟรีครับผมแถมฟรีเดินไฟครับเดี๋ยวเราเดินไฟให้อย่างดีเลย แล้วก็ทาสีให้ด้วยเดี๋ยวทาสีให้ด้วยถ้าจะทาสี แล้วก็ ขึ้นมานี้เราระวังอย่างหนึ่งนะครับเพราะว่าบันไดเนี่ย มันมันเป็นลูกเล็กครับลูกบันไดมันเล็กอาจจะยากสำหรับคนแก่สักนิดนึง เช่นตากล้องอย่างเงี้ยอาจจะลำบากนิดนึงครับแต่สำหรับผมผมวัยรุ่นแหละครับสบายครับ ก็ ขึ้นมาด้านบนนี่ตอนแรกนี่ก็คือ ร้อนมากอบอ้าวนะครับเพราะว่าหลังคามันอยู่ต่ำ แต่ว่าพอเปิดหน้าต่างออกทุกบานนะครับ ตรงนี้ไม่รู้สึกร้อนเลยรู้สึกเย็นสบายด้วยซ้ำนะครับเพราะว่า ลมมันเข้าออกสะดวก บรรยากาศก็เป็นแบบนี้นี่ดูเห็นไหมครับดูชัดๆเลยนี่ อ่านี่ เห็นไหมครับเหลี่ยมไม้ยังเหลี่ยมอยู่เลยครับยังคือถ้าเป็นไม้นานๆมันจะ มันจะไม่มีคมนะครับมันจะมันจะไม่มีคมไปแล้ว ยังยังยังเหลี่ยมอยู่เลยนะครับอันนี้ก็จะลบเหลี่ยมเพราะว่าเสาอยู่ด้านล่างเราจะเดินไฟให้ใหม่นะครับสำหรับ ผู้ที่มาซื้อ หลังคาเพิ่งทำใหม่นะครับ หลังคาสันไทยทำใหม่ ปรับปรุงใหม่หมดไปเป็นแสนนะครับ นี่ นี่ครับ มีนอกชานด้วย The balcony นะครับสำหรับใครที่ชอบ balcony นะครับ เชิญทางด้านนี้ หน้าต่างนะ อ่ะ เรามายืนอยู่อย่างนี้นะครับ ก็ ลมเย็นสบาย แล้วดูฝั่งนู้นครับ ดูบรรยากาศรอบๆ โอ้มี chopper ด้วย เอา โย เออเห็นโรงเรียน อ่าดูตรงนี้ครับผม ตรงนี้นะสำสำหรับท่านใดที่จะมาซื้อเนาะ ที่อยากอยู่บ้านหลังนี้อาจจะปรับปรุงตรงนี้ก็ได้ เนี่ย แผนกล้องมาดูตรงนี้ ปรับปรุงเอาตรงนี้ออก แล้วก็ทำอ่า ไอชานบ้านยื่นออกไปอีกก็ได้นะครับ นี่นะครับ เอาหลังคานี้ออกเนาะแบบนี้แบบแบบคนสมัยก่อนนะ แต่ว่าเราทำยื่นออกไปทำเป็นแบบช่องแบบเหมือนแจ็คกับโรสนะครับ ไปยืนบนหัวแล้วก็ โอ้แบบนี้ได้เลยนะครับอ่ะเชิญครับ ด้านนี้ครับ ด้านนี้ อ่ะดูครับ บ้านหลังนี้น่ากลัวไหม อ่ะมาดูครับ มาดู ฝั่งนี้ก็คือฝั่งทางทิศตะวันออกเนาะ ดูเพื่อนบ้าน ดูเพื่อนบ้านด้านนอกครับ กดจุดด้วยครับ กล้องมันจะได้ซูม <laughs> กดแสงด้วยมันจะได้ซูมชัดนะครับ ดูฝั่งนั้นฝั่งทิศตะวันตรงนี้ครับทางนี้ครับทางนี้ครับ come on come on ทางนี้ฝั่งทางทิศตะวันตก เพื่อนบ้านเหมือนกัน เออเพื่อนบ้านสี่ทิศเลยเนาะ อันนี้ครับ ดูห้อง นี่ ห้องนี้ก็อาจจะเป็นห้องแบบวัยรุ่น นะห้องนี้เหมาะสำหรับห้องวัยรุ่นเพราะว่าอะไรเพราะว่าคนแก่ไม่เหมาะที่จะขึ้นบันไดนะครับน่าจะเป็นห้องวัยรุ่นห้อง ลูกชายลูกสาวห้องส่วนตัว เออเป็นห้องเล็กๆอาจจะติดแอร์ให้เขาก็ได้นี่ ดู ดูนอกหน้าต่างครับดูนอกหน้าต่าง เป็นไงครับ อันนี้หลังคาบ้านเรานะตรงนี้ส่วนตรงนี้ยังไม่ได้ปรับปรุงนะครับหลังคาฝั่งนี้ อ่า อ่ามาครับมาเพื่อนบ้านเยอะครับ นี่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  บ้านหลังนู้นนี่โอ้โห ผ้าม่านสีชมพูนี่ อือหือ ผ้าม่านสีชมพูนี่น่าจะโอ้โห ของสาวๆป่ะ <laughs> เอาอันนี้ครับอย่าไปยุ่งกับบ้านเขา <laughs> นี่ส่วนที่ผมชอบที่สุดคือตรงนี้ ยิบบักฮุ้งครับ เรายื่นยิบบักฮุ้งเลยมะละกอครับ ยิบบักฮุ้งกินได้เลยครับผมนี่นี่นี่ เบิ่งเบิ่งนี่เห็นบักฮุ้งปะเห็นบักฮุ้งปะครับ เออเนี่ยครับ ประมาณนี้ครับ ก็ปรับปรุงได้ครับผม ปรับปรุงได้เราทำให้อยากให้ทำให้เราทำให้ได้ เนี่ยครับประมาณนี้ ห้องโล่งนะครับแพนกล้องไปรอบๆหมุนได้เลยครับเดินหมุนได้เลยครับ <laughs> มันโล่งครับมันโล่งมันโล่งสบาย ครับ ไม่มี คือผมมาบ้านหลังนี้ห้าครั้งเนี่ยผมรู้สึก รู้สึกชอบมากรู้สึก อยากเก็บไว้เองนะครับ แต่ว่าบางคนอาจจะถามว่าคือบ่เก็บไว้อะ ก็คนเรามันมีภาระเนาะเรายังมีภาระอยู่เรายังไม่สามารถเก็บไว้ได้ตอนนี้ เราจะประกาศขายครับผมขาย นี่ครับเปิดได้ทุกบานครับหน้าต่างประตูเปิดได้ทุกบาน ลมเข้าสบายมากดูผมอ่ะไม่มีเหงื่อเลยนะครับผมเป็นคนขี้ร้อนนะ ผมมาเดินอยู่เงี้ยไม่มีเหงื่อถ้าถ้ามันร้อนเนี่ยมันจะมีเหงื่อแบบเม็ดเต็มเลยไม่มีครับ ลงบันไดก็เหนื่อยแล้ว <laughs> เชิญครับเชิญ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  ลงมาครับ ประตูก็เนี่ยครับเข้าออกได้เชิญครับ นี่ เห็นไหมครับกรงเหล็กกรงเหล็กอย่างนี้ อ่า เรา ค้าขายได้ครับผม ทำเป็น น่าทำร้านหมูกระทะนะครับ ตรงนี้เก็บของตรงนั้นเป็นร้าน โอ้สุดยอดเลยจอดรถจอดรถได้เต็มมานึ่งทึ่งถือเลย
เอาของสดมามาปล่อยในบ่อ
ใช่ แล้วก็มีบ่อบ่อให้ปล่อยของสดด้วยเนาะ จะเอาปลาหมึกมาปล่อยในนี้ปลาวาฬปลาฉลามก็แล้วแต่เลยมาปล่อย ฮะกุ้งเหรอ
กุ้ง
<laughs> เอาไม่ได้เอาปลาฉลามมาปล่อยเหรอ นี่มาดูครับมีปลาด้วยนะมีน้องปลาด้วยนะ ดูดูดูครับเห็นบ่นั้น ซูมกล้องดูนะครับจะเห็นเยอะมากเลยนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะตักไปบ่อบ่อนู้นอยู่ มีปลาด้วย ปลายังมีชีวิตอยู่ยังว่ายเต็มอยู่เลยนะครับบ่อนี้ก็มีบ่อนี้จะมีน้ำเยอะหน่อย เจ้าของเดิมมาชอบนะครับปลูกต้นไม้ทึบเลยตรงนี้ ก็อย่างที่บอกครับมีภาพ before after อยู่นะครับ เห็นป่าปะครับเมื่อกี้ โอเค อ่ะโอเคครับสำหรับวันนี้ก็พาทุกท่านมาชมอาจจะคลิปจะยาวหน่อยแต่ว่าผมอยาก อ่าท่านอยากจะ จ่ายเงินน่ะจ่ายเงินแสนน่ะเกือบล้านนะครับผมก็อยากให้ดูแบบละเอียดนิดนึงนะครับสำหรับ หลังนี้นะครับมีอยู่สองแบบครับผมถ้าสมมติซื้อสดเลย ซื้อสดเลยที่แปดแสนครับแต่ขอห้อยหน่อยหนึ่งหกแปดนะครับเป็นเลขมงคลนะครับ แปดแสนหนึ่งหกแปดนะครับ ก็คือแปดแสนหนึ่งร้อยหกสิบแปดบาทนะครับ แต่ถ้าสมมติสมมุติว่าท่านอยากผ่อน มีราคาผ่อนก็คือมาวางดาวกับผม ผมให้ให้ดาวที่สองแสนห้านะครับสองแสนห้าแล้วก็ผ่อนต่อได้เลยนะครับ ก็ ประมาณนี้นะครับ หรือใครจะมา renovate renovate แล้วปล่อยเช่าก็ได้คุณครูในโรงเรียนเยอะ <laughs> แล้วก็มันมันอยู่ใกล้กับเมืองสว่างแดนดินแค่สี่กิโลอ่ะมันไปกลับไปทำงานในในตัวเมืองสว่างได้นะครับบ้านหลังนี้เหมาะมากดูดูครับลม ลมเย็นสบายครับ ของผมมันไม่มีอะไรปลิวๆเนาะแต่ว่าช่างภาพมีโบมีอะไรมันโบปลิวอยู่นะครับ จะเห็นใบกล้วยใบอะไรปลิวอยู่ อ่ะโอเคครับผมสำหรับใครที่สนจิตสนใจก็ add ไลน์มาเลยนะครับ add ไลน์ตาม คิว อาร์ Code นะครับแล้วก็ โทรมาได้ครับศูนย์แปดหนึ่ง อ่าศูนย์แปดหนึ่ง อ่ะเบอร์ยัง <laughs> เก้าแปดห้าศูนย์หนึ่งหกแปดครับผมเบอร์ผมเอง add ไลน์ได้แล้วก็ทักมาเลยครับผม อ่าพิเศษนะครับราคานี้ก่อนสิ้นปีก่อนรีโนเวทนะครับผม ถามว่าถ้าสมมุติทุบนี่ออก เปลี่ยนฝ้าเป็นฝาเชอร่าทั้งหมดแล้วก็ทำใหม่ดีๆทั้งหมดทำรั้วทำอะไรรีโนเวทไม่เกิน สองแสน ครับผม เมื่อเรารีโนเวทแล้วเราเอาไปเข้าธนาคารได้ประมาณล้านห้าครับที่ดินตรงนี้นะ ที่ดินทั้งหมดหรือหรืออาจจะมากกว่าล้านห้าก็ได้ สำหรับใครที่สนจิตสนใจนะครับ หลังนี้น่าลงทุนทุกอย่างทุกด้านแล้วก็กำไรตั้งแต่ซื้อเลยครับผมติดต่อมาครับ บ้านหลังนี้นะครับ เป็นบ้านมือสองที่เรากำลังจะรีโนเวทแล้วก็ทำความสะอาด บ้านก็อยู่ ใกล้โรงเรียนนะครับ อ่า อ่าที่เห็นเป็นสีๆนะก็คือโรงเรียนครับผม โรงเรียนครับผม เป็นสีๆกำแพงสีๆโรงเรียนแล้วก็เด็กน้อยเนาะ